นะครับมาดูตะกร้อนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับ ฝั่งนี้ครับครูทีจับคู่กับเติ่งไทยสมิธนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นทีมงานเทพารักษ์นะครับ น้องเมืองและหลงสปปนะครับ เปิดแตกครับ1-0ครับ กลางเปิดหัว ที่ไหลเข้าไป1-1ครับ เติ่งเปิดหัว ที่ไหลเข้าไป เตะไม่ข้ามครับเติ่งเทสมิธครับ3-0ครับเมืองได้เสิร์ฟครับ เปิดหัว ที่ไหลเข้าไป เตะดีครับเดินครับ0-3ครับครูทีได้เสิร์ฟครับ หลงเปิดหัว เมืองไหลเข้ามา หลงเตะออกครับ1-3ครับครูทีได้เสิร์ฟครับ สวัสดีครับหลงครับ3-1ครับ เมืองได้เสิร์ฟครับ3-1ครับยังอยู่ครับลงแก้ไขมาครับที่ยก เตะไม่ข้ามครับเติ่งครับ เปิดไม่ออกครับลากเองครับ1-4ครับ ครูทีได้เสิร์ฟครับ ปีเกียวครับทียกเข้าไปครับ เตะดีครับลูกนี้ครับไล่มาเป็น2-4ครับ2-4ครับ เตะออกครับหลงครับ
โทษปะ โอ้ย ถูกเยอะเว้ย
3-4ครับ ลงเปิดหัว เมืองไหลเข้ามา เมืองเสร็จมาครับเตะเปิดหัว ที่ยก3-4ครับ เสิร์ฟบอลครับคุณทีครับ คุณทียกสวยครับ3-4ครับครูทีได้เสิร์ฟครับ 4-3ครับ ทั้งเมืองได้เสิร์ฟครับ3-4ครับครูทีได้เสิร์ฟครับ แต่ไม่ข้ามครับหลงครับ แสงหาซีต่อไปที่ล่ะ
สู้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าราคาหาซีมันมี
บ่
มันมีแต่32ผมเบิ่งแล้วตั้งแต่เสมอตั้งแต่ผมตอนเป็นร่องเขาอยู่เสมอเขายังเบาอยู่ผมเบิ่งแล้วว่า
4-4ครับ 4-4เมืองยกเข้ามาครับ หลงปาดดีครับ4-4ครับ หลงเปิดหัว เมืองไหลเข้ามา แต่หยอดดีครับหลงครับ เตะเลยยกขาขึ้นไป ฟาดเกี่ยว ไปเลยเขาไปยืนรอตั้งหลายลูกแล้ว เขาจับทางได้แล้วเหลี่ยมเนี่ย5-4ครับ นำ6-4ครับเมืองและหลงครับ6-4ครับ 4-6ครับครูทีได้เสิร์ฟครับ เปิดหัว ไปหลังครับ เตะดีครับเตะครับ <laughs> ลูกเหยียบเจ้าเขาจำได้เขาเป็นดักทาแล้ว5-6ครับครูทีได้เสิร์ฟครับโยงไปครับลงเปิดหัว ไหลเข้าไป6-5ครับ เมืองได้เสิร์ฟครับ เปิดหัว ครูทีไหลเข้าไป เตะแก้ไขได้ดีครับเติงครับ
ลมมันเลย เขาเปิดยกยาก
5-6ครับ เตะไม่ข้ามครับหลงครับเสมอเป็น6-6ครับ6-6ครับครูทีได้เสิร์ฟครับ
ไหนนาง มาแบบ
เตะไม่ข้ามครับหลงครับ 5-4 5-4 5-4ต่อ 7-6ครับ
อ๋อ มันจะมีคนนึง ใส่เสื้อสีขาวอะอวบๆหน่อยอ่ะ นี่เป็นหนึ่งยูพีใช่ไหม
6-7ครับ
โตโน่เตรียมตัวกลับบ้านเลย
เมืองเสิร์ฟ แต่งเปิดทีไหลเข้าไป7-6ครับครูทีได้เสิร์ฟครับ ลงเปิดหัว เมืองไหลเข้ามา เตะดีครับหลงครับ6-7ครับ เปิดหัว ตียกเข้าไป ติดเกี่ยวครับ ติดเกี่ยวขึ้นไป ไม่ทันครับครูทีครับ ตีเสมอเป็น7-7ครับ7-7ครับเมืองได้เสิร์ฟครับ7-7ครับ ครูทีได้เสิร์ฟครับ ลงเปิดหัวครับ เตะได้ดีครับหลงครับ วันนี้เป็นเติงไทยสมิธนะครับจับคู่กับครูทีนะครับ